สวัสดีชาวโลก ฉันคือมะนาวต่างนุษย์เอ้ย มนุษย์ต่างดาวต่างหากล่ะ ฉันได้รับภารกิจให้มาสำรวจโลกมนุษย์ หวังว่าชาวโลกจะต้อนรับฉันนะ เวลาเห็นฉันก็อย่าตกใจล่ะ และยานพาหนะที่จะพาฉันไปยังโลกก็คือ ยู เอฟ โอ แล้วเจอกันนะชาวโลก
ทำไมนะพวกมนุษย์เนี่ยไม่ค่อยจะมีความจริงใจให้กันเลย ต่อหน้าก็พูดดี พอลับหลังก็ทำเป็นนินทา ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่พูดกันตรงๆ จะได้จบๆ เพราะแบบนี้แหละ ฉันถึงไม่ค่อยมีเพื่อน แล้วก็ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับฉันด้วย ไม่รู้ว่าดาวดวงอื่น จะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เหมือนโลกของเราหรือเปล่านะ แล้วเขาจะนิสัยยังไงนะ จะเหมือนมนุษย์หรือเปล่า เฮ้ย นั่นดาวตกนี่นาเขาบอกว่าเวลาเห็นดาวตกให้อธิษฐาน แล้วคำขอนั้นจะเป็นจริง หนูเบื่อเพื่อนบนโลกมนุษย์แล้ว ช่วยส่งเพื่อนจากต่างดาวมาให้หนูทีเถิดเพียง เฮ้ย นั่นมัน ยู เอฟ โอ นี่นา จะมีมนุษย์ต่างดาวอยู่ในนั้นหรือเปล่านะ ไหนลองแอบดูซิ
โลกก็ดูอุดมสมบูรณ์ดีนะเนี่ย
โห มีมนุษย์ต่างดาวจริงๆด้วย สงสัยเราต้องไปขอเขาถ่ายรูปแล้วแหละ ไม่สิ เราต้องขอลายเซ็นด้วย
ใช่ เธอเป็นชาวโลกเหรอ
ฉันเป็นมนุษย์ที่อาศัยอยู่บนโลกนี้ ยินดีที่ได้รู้จักนะคุณมนุษย์ต่างดาว
ทำไมชาวโลกถึงชอบถึงเนื้อถึงตัวแบบนี้
คุณไม่รู้หรอกว่าการจับมือเนี่ยเป็นการทักทายแบบสากลนะ คุณมนุษย์ต่างดาวคะ ฉันไม่มีเพื่อนเลยอะเรามาเป็นเพื่อนกันไหม
เพื่อนคืออะไร
เพื่อนคือคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ และยังคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ได้ งั้นฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอ
โอ้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันได้รับภารกิจให้มาสำรวจโลกใบนี้ เธอจะช่วยฉันได้หรือไม่
ได้สิ ถ้าอย่างนั้นฉันจะอธิบายเกี่ยวกับโลกแบบคร่าวๆให้เธอฟังนะ โลกเนี่ยก่อกำเนิดมาราวๆ สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อน กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกถูกปกคลุมไปด้วยน้ำ ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นแผ่นดิน บริเวณขั้วโลกถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งเป็นส่วนใหญ่ บนโลกนี้มีมนุษย์อาศัยอยู่ประมาณ เจ็ดจุดหก พันล้านคน และผืนดินที่เธอเหยียบอยู่ตรงนี้ก็คือประเทศไทย ฉันว่าถ้าเธอยังยืนอยู่ตรงนี้ไม่นานต้องมีคนมาเจอแน่เลย ถ้าไม่อยากเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลก ฉันว่าเธอไปบ้านฉันก่อนดีกว่า พอดีว่าที่บ้านฉันไม่มีอะไรเหลือเลยอะ เดี๋ยวเธอกินมาม่าลองท้องไปก่อนแล้วกันนะ
ไอ้เส้นๆแบบนี้มันอร่อยมากเลย
มาม่าเนี่ยนะอร่อย ยังไม่หมดนะ ยังเหลือนี่อีก ฉันเอาขนมให้เธอกินด้วย
อืม
ลองชิมดู
ที่ดาวของฉันไม่เคยมีอะไรแบบนี้ มันอร่อยสุดยอด
แน่นอนอยู่แล้ว บนโลกนี้มีแต่ของอร่อย นอกจากบนโลกนี้จะมีของอร่อยแล้ว ยังมีที่เที่ยวอีกตั้งเยอะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์นะ เจ้าตัวคอยาวๆแบบนั้นน่ะ เขาเรียกว่ายีราฟ
ยีราฟแล้วตัวนั้นล่ะ
ตัวนี้คือลิง ลิงจักจักรักจริงๆ
แล้วนี่ล่ะ
มีงามีงวง หูใหญ่หางยาวแบบนี้คือช้าง
ช้าง
ใช่แล้ว
แล้วนั่นล่ะ
แล้วนี่ก็คือเสือ
อันนี้ล่ะ
สิงโตไง
โห โลกมนุษย์เนี่ยมีสิ่งมีชีวิตเยอะจังเลยนะ
ปะเดี๋ยวเราพาเธอไปเที่ยวสวนสนุกต่อ เธออยากเล่นอะไรก็บอกเราได้เลยนะ ที่นี่ยังมีม้าหมุนชิงช้าสวรรค์ด้วย หรือถ้าอยากเล่นอะไรหวาดเสียวหน่อยก็นี่เลย ไวกิ้ง ไปกัน เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเล่นทุกอย่างที่ว่ามาเลย
สนุกสุดๆเลย แต่เวลาแห่งความสุขมักผ่านไปไวเสมอ ชาวโลกใจดีเหมือนเธอทุกคนหรือเปล่า
ไม่หรอก ขึ้นชื่อว่ามนุษย์ก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไป มีนิสัยรักโลภโกรธหลงด้วยกันทุกคน จิตใจของมนุษย์เนี่ยเป็นอะไรที่ยากแท้อย่างถึงที่สุดแล้ว
เธอดูแลฉันดีมากเลย มีอะไรที่ฉันจะตอบแทนเธอได้บ้าง
ไม่ต้องตอบแทนหรอก แค่ฉันได้มีเพื่อนที่จริงใจต่อกัน ฉันก็ดีใจมากแล้ว
ขอบใจมากเลยนะที่ทำให้ฉันรู้ว่ามนุษย์โลกใจดีแค่ไหน ฉันต้องไปสำรวจที่อื่นต่อแล้ว ลาก่อน
อืม ไว้เธอมาโลกมนุษย์อีกเมื่อไหร่ก็แวะมาหาฉันนะเพื่อน